สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแจ้งข่าวคลายข้อสงสัยนะครับ จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในกรณีที่มีคำถามที่ว่าท่านใดที่รับวัคซีนแล้วนะครับ สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เลยหรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่าหลังจากที่เรานะครับได้รับวัคซีนนะครับ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันหลังจากที่เราได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว ในระยะเวลาอีก สอง สัปดาห์หลังจากเข็มที่สองนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ถามว่ายังติดเชื้อได้ไหมนะครับ เมื่อเราได้รับวัคซีนครบแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโควิด และยังสามารถติดเชื้อยังสามารถป่วยได้นะครับ แต่ว่าอาการรุนแรงจะลดลง และอัตราการเสียชีวิตจะลดลงนะครับ ฉะนั้นแล้วกระทรวงสาธารณสุขแจ้งว่าท่านที่รับวัคซีนครบแล้ว ก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง และหมั่นล้างมือเช่นเดิมนะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากทางประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ